การส่งสัญญาณคลื่นความถี่พิเศษนี้ การโปรแกรมจิต และทำสมาธิด้วยการวาร์ปโค้ด โดยใช้คลื่นเสียงพิเศษ ที่มีผู้ฟังกว่า 37 ล้านคน หรือ 37 ล้านวิวจากทั่วโลก เพื่อเชื่อมสัญญาณของความถี่พิเศษ ในระดับแกมมาเวฟ ขอให้เราอยู่ในอิริยาบถที่ผ่อนคลาย พักผ่อนและมีสติ อยู่กับลมหายใจ มีความรู้สึก ของการใช้เวลาส่วนตัวนี้ เพื่อการผ่อนพักตระหนักรู้ เพื่อการรีบูตหรือเพื่อการรีเซ็ตระบบของพลังงานชีวิต ให้เราเกิดปฏิกิริยา ของความรู้สึก แห่งสติที่ทรงพลัง ความรู้สึกนี้จะช่วยเข้าไปกระตุ้นการทำงานของต่อมไร้ท่อ ของ heart chakra ของ third eye หรือดวงตาที่3รวมทั้งเป็นการกระตุ้นมงกุฎจักระหรือจักระที่7ที่อยู่ที่กลางกระหม่อมหรือกระตุ้นการตอบสนองของสติสัมปชัญญะที่เรียกว่าการเจริญภาวนาผ่านการรับรู้หรือการมีสติอยู่กับลมหายใจ โดยผู้ปฏิบัติหรือพวกเราสามารถผ่อนคลาย ด้วยการเชื่อมคลื่นความถี่นี้ด้วยการ ใช้ speakerphone หรือว่าหูฟังส่วนตัว headphone หรือว่า หูฟังพิเศษ เราสามารถจะได้รับ ประสบการณ์ เป็นการเชื่อมต่อพิเศษนี้ได้อย่างชัดเจนขึ้น การเชื่อมคลื่นพลังงานพิเศษนี้ จะทำให้เซลล์อะตอม ในระดับของอนุภาคที่ประกอบด้วย สสาร พลังงานและคลื่นไฟฟ้า เกิดการเชื่อมต่อพิเศษ กับจิตใต้สำนึกของเราได้อย่างชัดเจน ปรับการรับฟังด้วยเสียงที่มันเหมาะสม กับการ ทำสมาธิหรือการได้ยิน และการปรับวอลลุ่มของเสียง เดียวกันก็ทำใจสบายๆ มีสติ อยู่กับลมหายใจความวิเวกความสันโดษ จะทำให้พวกเรา ได้เกิดการ ระลึกรู้ และสงบอยู่กับการ ทำสมาธิ ด้วยใจที่มันสงบสุขด้วยใจที่มันอ่อนโยน ภาวะของการ โปรแกรมจิตวันนี้ครั้งนี้ คือช่วงเวลาพิเศษของการ เชื่อมต่อกับสนามแม่เหล็กโลก หรือการ สัมผัสกับ พลังอำนาจของพระจันทร์วันเพ็ญที่กำลัง สั่นสะเทือนอานุภาพความเข้มข้นของ คลื่นแม่เหล็ก เกิดอานุภาพในการรับรู้ในระดับเซลล์อะตอมจนถึง แกนกลางสมองในต่อมไพเนียลแกนในต่อมพิทูอิตาลีที่อยู่ที่กลางหน้าผาก และตรงกลางสมองของเราก็จะเกิดการกระตุ้นการทำงานของลิมบิก ของนีโอคอร์เทกซ์ ของแกนดูล่าซึ่งเป็นต่อมที่กำลัง เกิดการ spark หรือเกิดปฏิกิริยา ของคลื่นความถี่พิเศษในระดับ gamma wave ที่ทำให้สมองของเราเกิดปฏิกิริยา ของการรับรู้ ของการมีสติสัมปชัญญะ ความรู้สึกมีชีวิต และความรับรู้ในระดับร่างกายจนถึงระดับ อารมณ์ระดับความ รู้สึก กำลังเกิดขึ้น กับพวกเราทุกคนในขณะนี้ ขอแนะนำให้เราใช้หูฟังส่วนตัว speakerphone ปรับเสียงของคลื่นความถี่ให้เหมาะ กับ การรับฟังของเรา ปรับ volume เพื่อให้คลื่นความถี่พิเศษนี้ ได้เชื่อมโยงเข้าสมองของเรา การมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีความรับรู้ของกายภาพหรือการรับรู้ในระดับของการ มีสติอยู่กับลมหายใจ ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องอาศัยความวิเวกความสันโดษการอยู่ กับตัวเองตามลำพัง หรืออยู่กับความเงียบสงบ เพื่อเชื่อมสัญญาณพิเศษนี้ เราจึงต้องอยู่กับ ความสงบอยู่กับการปล่อยวางความคิด อยู่กับการ โปรแกรมจิตหรือทำสมาธิไปพร้อม